หา พวกเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เกิดสนิทกันอยู่แล้วนี่นา ไม่เอาด้วยหรอก คู่ผสมพันธุ์ ฮะ เฮ้ย มันจะเกาะติดใกล้ชิดมากเกินไปแล้วนะ หา แล้วไอ้คู่ผสมพันธุ์อะไรเนี่ย มันคืออะไรกันฟะ ครับครับ ครับครับ ไม่ละ ฉันไม่เอาด้วย ก็บอกว่าเราไม่ได้เป็นคู่ผสมพันธุ์อะไรกันนั่นไง ฮะ เฮ้ย บอกให้หยุดได้แล้วไง มันน่าอายนะ รู้เปล่า เกย ไม่เอาด้วยหรอก คู่ผสมพันธุ์อะไรเนี่ย พวกเรายังเป็นเด็กกันอยู่ไม่ใช่เหรอ ปวดโต๊ะที แม่งกินท้อเลย มา นี่เธอ นี่เธอ ให้ตายสิ เลิกบ้าสักทีเถอะ พูดอยู่ได้ ทำให้มีความหรอนะ นี่เธอ ให้ตายสิ เลิกบ้าสักทีเถอะ พูดอยู่ได้ ทั้งๆที่ไม่รู้ความหมายแท้ๆ บ้าเอ้ย หา หา จะว่าไปแล้วทำไม อายุป่านนี้แล้ว จะว่าไปแล้วทำไม จะว่าไปแล้วทำไม อายุปูนนี้แล้ว เราถึงยังต้องมานอนอยู่ด้วยกันอีกล่ะ จะว่าไปแล้วทำไม อายุปูนนี้แล้ว เราถึงยังต้องมานอนอยู่ด้วยกันอีกล่ะ คือ พวกเราน่าจะถึงเวลาที่เลิกทำเรื่องแบบนี้ คือ พวกเราน่าจะถึงเวลาที่เลิกทำเรื่องแบบนี้ เอาใหม่ตั้งแต่หน้าแรกเลย